สวัสดีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Honda Proving Ground นะครับ เป็นที่ที่ Honda พาพวกเรามาลองรถยนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ถึง สี่ คันนะต้องบอกก่อนว่ามันก็จะมีทั้งรุ่นที่จะจำหน่ายในอนาคตอันใกล้ แล้วก็รถที่จะจำหน่ายในอนาคตอันไกล นอกจากนี้เราก็ยังมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของระบบแพลตฟอร์มจากทาง Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม อี วี ใหม่ที่มีการพัฒนาอัปเกรดทั้งเรื่องของสมรรถนะที่ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีทางฝั่งของพูดถึงแพลตฟอร์มของเจ้า Honda Zero Series ด้วยนะครับอ่ะแต่ไฮไลท์สำคัญของวันนี้ก็คือจะเป็นการทดสอบขับรถยนต์ครับ ซึ่งจะมีให้พวกเราได้ลองขับถึง สี่ รุ่นนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Civic Generation ใหม่ที่ใช้ระบบ Hybrid Generation ใหม่ครับ แล้วก็จะได้ลองขับเจ้า Prelude ด้วย Prelude Generation ใหม่นะ ถือว่าเป็น Generation ที่ หก ที่เป็นรถคูเป้ สอง ประตูที่แฟนๆ หลายๆ คนที่ชื่นชอบความเป็น Prelude และอยากจะรู้ว่าคันนี้ขับแล้วเป็นยังไงก่อนที่จะทำการตลาดในประเทศไทย คันที่ สาม ครับจะเป็นเจ้า Super One ครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไซส์มินินะครับตะมุตะมิน่ารักน่ารัก ซึ่งเราเคยพาทุกคนไปชมกันที่งาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ และก็คันสุดท้ายครับจะเป็นเจ้า HR-V ที่เป็น Hybrid Generation ใหม่เช่นเดียวกันนะครับที่เขาบอกว่าจะประหยัดพลังงานนะฮะในเรื่องของน้ำมันมากขึ้นนะครับ อัตราเร่งที่ดีขึ้น แล้วก็ระบบช่วยขับขี่นะฮะระบบขับแบบ all wheel drive ที่เป็นขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ การเข้าโค้งจะเป็นยังไงการเบรกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ พร้อมแล้วตามไปดูคันที่หนึ่งกันเลยครับ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับกันตอนนี้ผมอยู่ที่ Honda Proving Ground ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาจอยนี้ นี่คือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่พวกเราจะได้ลองนะครับ นี่เป็น the next Honda Civic เป็นเครื่องยนต์ Hybrid ใหม่ มีการปรับเรื่องของแพลตฟอร์มใหม่ด้วย ทั้งเรื่องของโครงสร้างและก็เรื่องของเครื่องยนต์ Hybrid Generation ใหม่ พละกำลังสูงขึ้น ประสิทธิภาพดีขึ้น เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เขา wrap ไว้เลยนะ wrap ไว้หมดเลยข้างใน Hello.
ไม่มีจออะไรให้ดูเข็มผมถ่ายอะไรให้ดูไม่ได้นะแต่ผมจะพยายามอธิบายให้ได้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะตอนนี้นะครับ
Hello.
โอเคเขาแบบปิดทึบไว้หมดหลายๆส่วนจอปิดไว้ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบจอใหญ่ๆเหมือนฝั่งของรถพวกรถไฟฟ้าหรือเปล่านะ
อืม
เออประมาณนี้นะครับโอ้ยก้านเกียร์นี่เปลี่ยนเป็นอยู่ตรงนี้แทนแล้ว
อ่าการเกียร์อยู่นี่แล้วเออ
ใช่ไหม ปูอ๋อโอเค
อ่าพู
ดาวอ่าดึงเข้าต้องดึงก้านเกียร์เข้ามาหาตัวเราก่อนนะ
อ่า อ่า safety นะเออ
เออดึงก้านเกียร์แล้วก็ตบลงอย่างนี้นะครับแล้วก็
อืมอืม
นี้ไปเลยโอเคนี่มันเป็นเหมือน stop and go นะ
อ่า
เหมือน stop and go แล้วก็ดึงกลับมาแล้วก็ตบลงนะครับเสียงนุ่มนะเฮ้ยเสียงอ่ะโอ้
โอ้
โอ้ยเฮ้ยผมว่าเข้าโค้งอ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเข้าโค้งดีอ่ะ
โอ
เฮ้ย้เข้าโค้งดีพี่มันจิกอ่ะจิกจิกเฮ้ยแม่งโคตรมั่น
แล้วโห เอ้ย slow โอ้โห
โคตรมั่นอ่ะโอ้เฮ้ยเข้าโค้งดีจริงนี่นี่โอ้กริบกริบ
กริบเลยอ่ะ
กริบ
กูก็เสียว
โอ้ยังกริบ
กูกูก็เสียว slow โอ้โห
เอ้ย nice car โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยังกริบกริบมากแบบเติมเข้าไปแบบโอ้เฮ้ยเนียนจริงเนียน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 อุ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
slow โอ้โหโอ้โห
เซอร์ไพรส์มากอ่ะโอ้ยัดโค้งแบบ
โอ้โห
เฮ้ยโค้งดีจริงโค้งดีจริง
โอ้โห
นี่นี่โอ้นี่แบบ
กูเนี่ยเสียว
เอ้ยพี่แรงกว่านี้ก็ขับมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยแต่ว่าดีจริงดีจริง very nice curve cornering very nice
รอมือมันวงเลี้ยวดี
เอ้ยวงเลี้ยวดีวงเลี้ยวดีวงเลี้ยวดีแล้วเสียงอ่านี่เวลาที่มัน change เกียร์กลับลงมานะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยเนียนเนียนเนียน
อืม
นิ่งแบบไม่มีสะดุดเลยอ่ะคือผมพยายามยัดเข้าโค้งแล้วแบบ
เออเนี่ยนะเกียร์มันฟึบฟึบฟึบนี่
แล้วอันนี้คือเบรกนะ
อ่าว้าว
นี่คือเบรก
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าวกูยังไม่ออกเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออ
ว้าเฮ้ย
แวะรูปหลังกูหน่อย เออ
โอ้เดี๋ยวนะ
แวะแวะเอาข้าวออกก่อนโอ้โห
อ่ะต่อไปนะเดี๋ยวพามาลองขับคันนี้ครับเจ้า Honda Prelude นะฮะเป็นรถคูเป้สองประตูเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Hybrid นะครับ มาลองดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน อ่ะครับความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองขับ Honda Prelude Generation หก ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับคันก่อนหน้าแน่นอนนะว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวนี้ทำงานร่วมกับระบบมอเตอร์ด้วยที่เป็น Hybrid นะครับตัวรถของเขา Wheelbase มันจะสั้นลงด้วยความที่เขาดีไซน์ให้เน้นการขับขี่แบบสไตล์สปอร์ตแล้วก็มีเบาะหลังเอาไว้ให้ครับแต่ถ้าใช้งานจริงคือนั่งได้นะครับสั้นๆนั่งได้แต่ถ้าเป็นถ้านั่งยาวๆหน่อยก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับการขับขี่ของเขาเอง handling การเข้าโค้งการเบรกถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับตามสไตล์ของรถ สไตล์คูเป้แบบนี้นะครับแล้วตอนที่ผมขับไปเองการเร่งความเร็วขึ้นไปแล้วก็การเบรกนั้นทำได้ดีแล้วช่วง cornering ครับทำได้ดีแล้วก็จะมีช่วงเกียร์ครับเวลาที่เราถอนคันเร่งที่จะเข้าโค้งนะครับถ้าหากว่าผมเทียบกับตัว Civic ตัว Generation ใหม่ตัวนั้นนะครับผมว่าการ change เกียร์ของตัวนั้นที่เวลาลงแล้วก็เขาจะใช้ Engine Brake ที่เข้ามาช่วยได้เยอะกว่าตัวเนี้ยผมต้องเติมเบรกเข้าไปค่อนข้างเยอะแต่ตัวเนี้ยก็ daily use ได้เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับถ้าเทียบกับ Type R ตัวนี้ผมว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะมีความก็นุ่มนวลมากกว่านะครับแต่ยังคงความหนึบการเกาะถนนอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันว่าเข้าไปในไทยนั้น จะเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะเห็นบอกว่าน่าจะสักประมาณปี สองพันยี่สิบหก ส่วนเรื่องราคาก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับนี่เป็นคันที่สองครับเดี๋ยวต่อไปเราไปขับอีกหนึ่งคันครับไปลุ้นกันว่าคือรุ่นไหนครับ คันที่สามของวันนี้ครับก็เป็นเจ้า Super One นะครับตัว รถพื้นฐานพัฒนาจาก เค คา นะฮะไซส์เล็กน้ำหนักเบาฐานล้อสั้นนะครับฐานล้อความยาวสั้นแต่ว่าข้างในมันกว้างเพราะว่า hangover ด้านหน้ากับด้านหลังนั้นค่อนข้างที่จะต่ำนะครับคันนี้ผมไม่ได้ขับครับผมได้เป็นผู้โดยสารแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นของคันนี้เลยก็คือหนึ่งเขาพยายามเซตแล้วก็สนุกสนานเหมือนรถยนต์ ไอ ซี อี นะฮะอ่าคันนี้เขาจะมีโหมดการขับขี่นะครับตั้งอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดของความโดดเด่นเลยแล้วกันก็คือ Boost Mode Boost Mode เวลาที่เรากดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นการจำลองเหมือนเกียร์เจ็ด speed นะฮะเหมือนรถ ขับอัตโนมัติที่มีเกียร์เจ็ด speed นะฮะเวลาที่เราขับไปแล้วเขาจะ change เกียร์ไปนะก็จะมีเสียงด้วยนะมีเสียงจำลองที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบการจำลองแบบเครื่องยนต์จะมีเสียงแบบวูเวลาเราขับไปนะครับแล้วก็เวลาการที่ เราแตะเบรกแล้วก็จะเข้าโค้งนะรถจะจำลองว่าเกียร์เขาจะถูก drop ลงอย่างเช่นขับมาความเร็วนะฮะสมมุติเกียร์หกแล้วก็จะตัดลงมาเกียร์ห้าเนี่ยเสียงจำลองมันก็จะแบบจาก smooth smooth อยู่แล้วก็จะปุ้มขึ้นแล้วนะฮะเหมือนมันเราเปลี่ยนเกียร์มันก็จะแบบจากปื๊ดแล้วก็อืมอืมอืมอะไรประมาณนี้นะครับนั่นจะเป็น feeling มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเกียร์เพื่อการจำลองนั่นเฉยๆนะเขาเปลี่ยนถึงเรื่องของการชะลอเรื่องของความเร็วเหมือนเราตัดเกียร์เราจะรู้สึกว่ามันมีความกระตุกนิดนึงอะไรประมาณนี้จะได้ feeling การขับขี่ประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องของระบบช่วงล่างของฐานเขาทำให้กว้างกว่าให้มีความกว้างขึ้นทำตัวรถให้กว้างขึ้นแล้วก็ด้านล่างของเขานะครับเขาเรียกว่า lower arm ปีกนกด้านล่างนะฮะทำให้กว้างจึงทำให้การเกาะถนนมีความ stable มากกว่านะฮะผมนั่งอยู่ด้านหลังนะครับช่วงล่างผมรู้สึกว่ามันจะเป็น feeling แบบกระชับเป็นรถที่เล็กนั่งนุ่มสบายแต่ไม่ได้ย้วยนะครับมีความกระชับช่วงหนึ่งที่ผมนั่งอยู่มันก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าจากถนนอยู่ดีแล้วก็ตกลงไปมันเป็นเป็นตกหลุมแหละก็จะดึกลงมานะครับรถก็จะมีความกระชับนะครับมีเพื่อนๆสื่อรุ่นพี่สื่อหลายๆคนเขาลองขับนะครับด้วยความเร็วการเข้าโค้งถือว่ามีความคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับตัวเลขเราไม่รู้นะครับว่าแรงม้าแรงบิดของคันนี้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปรอดูกันอีกทีนึงแต่อันนี้น่าจะเป็นการตอบโจทย์ของใครที่อยากได้รถไฟฟ้าขนาดเล็กใช้งานคล่องตัวช่วงล่างที่มีความ firm ขับแล้วมั่นใจเจ้าตัว Super-One น่าจะไปตอบโจทย์ตรงจุดนี้สำหรับใครหลายๆคนมากกว่านะครับ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีนะครับตามเวลาของญี่ปุ่นคันสุดท้ายแล้วที่พวกเราจะขับวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเจ้า HR-V นะฮะตัวนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะก็จะมีมอเตอร์ที่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวประสิทธิภาพแล้วก็ความรู้สึกที่ได้จากคันนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองขับและจะมาบอกเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังกันนะครับไป Nice to meet you. คันที่สี่ครับได้ลองเป็นที่เรียบร้อยกับ Next Generation Hybrid บน Honda HR-V ก็น่าจะเป็นตัว Gen ใหม่ของ HR-V นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำการตลาดเมื่อไหร่เช่นเดียวกันแต่ได้ลองสัมผัสแล้วรถต้นแบบที่ลองได้ขับขี่นะครับความประทับใจอย่างแรกหลังจากที่ขึ้นไปต้องบอกว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับเจ้า Civic จริงๆเขาเรียกว่าคนละ segment เนาะตัวนี้ถือว่าเป็น small size HR-V มันจะเล็กกว่านะในฝั่งของเครื่องยนต์พวกพละกำลังพวกแรงด้วยแต่สิ่งที่เหมือนกันนะที่ผมรู้สึกคือตอน cornering เข้าโค้งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมพยายามที่จะยัดโค้งเข้าไปในความเร็วที่สูงๆนะฮะทางตรงเนี่ยทางตรงที่ทางตรงแรกเลยที่ผมชี้มือไปตรงนี้ทางตรงแรกที่ใส่พยายามยัดขึ้นไปสักประมาณ หนึ่ง ร้อย เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วเวลาที่จะถึงโค้งแล้วนะ ก็เบรกไปครับ เราจะใช้ตัว Engine นะครับ คือเบรกจากเครื่องยนต์แล้วก็เบรกจากมอเตอร์ด้วยนะครับเขาจะทำการเปลี่ยนเกียร์ลงมานะฮะ ก็จะมีการรู้สึกได้ว่าแบบมีมันมีเสียงเตือนด้วยแหละ มันมีเสียงเตือนว่ามันปึ้มปึ้มปึ้มลงคือคือเหมือนเครื่องรถของเรามัน slow down ตามที่พวกเราขับขี่ไอ้พวกรถยนต์ ไอ ซี อี นะครับ แต่ตัวนี้เองสิ่งที่เสริมเข้ามาคือตอนที่เข้าโค้งทำไมมันถึงหนึบขึ้น เพราะว่ามันมีระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ สี่ล้อที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นสี่ล้อแบบ all wheel drive ก็จะเป็น part time ซึ่งช่วงไหนที่เขาจำเป็นจะต้องเข้ามาช่วยอย่างเช่น เข้าโค้งหนักๆ หรือถ้าเจอในสภาวะที่อ่ะอย่างจะอาจจะเป็นถนนลื่นก็ได้ หรือต้องการเร่งความเร็วอะไรพวกนี้ตัวนี้มันจะเข้ามาจับมันจึงทำให้เวลาที่เข้าโค้งอ่ะเข้าได้ง่ายแล้วก็หนึบ อันนี้คือเป็นสิ่งที่รู้สึกได้จากเจ้ารถคันนี้ในการทดลองสนามสั้นๆ ที่เป็นตัว Proving Ground ของทาง Honda นี้นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าได้ลองทั้ง สี่ คันนะครับ ได้ขับ สาม คันก็คือ Civic Generation ใหม่นะครับ Civic Next Gen ใช้เครื่องยนต์ Hybrid ใหม่ Prelude นะครับ ฝั่งของ Super One นั้นผมได้เป็นผู้นั่งนะ แล้ว HR-V Generation ใหม่ที่เป็นเครื่องยนต์ Hybrid นั้นก็ได้ลองขับ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีมาฝากทุกๆ คน เอาเป็นว่าถ้าหากว่าความเป็นไปได้ที่จะเข้าบ้านเราเลยนะครับ แน่นอนว่า Prelude เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปนะครับ สองพันยี่สิบหก รอชมกันได้เลย ส่วนเจ้า Super One นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสายไซส์ตะมุตะมิใช้งานในเมือง แม้ว่าเขาจะดูเล็กๆนะฮะแต่ว่าการขับขี่การ set up ช่วงล่างต่างๆ นี่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มารอลุ้นราคากันนะครับ ก็มี plan การเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เดี๋ยวต้องดูว่าเริ่มที่ไหนก่อน แล้วเข้ามาในประเทศไทยจะเป็นในช่วงไหนนะครับ สเปคอื่นๆ เรายังไม่รู้เยอะสักเท่าไหร่เลยนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่วันนี้เรามาได้ชิมรางนะฮะว่าการนั่งของคันนี้นะครับผมก็ได้สอบถามด้วยคนที่เขาขับนั้น ก็บอกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยขับสนุกนะ แม้ว่าจะเป็นรถยนต์คันเล็กมันมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าอะระบบเสียงจำลองเกียร์จำลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การเซ็ตช่วงล่างทำแบตให้บาง ฐานล้อที่สั้น แล้วก็มีความกว้างของตัวรถขึ้นมาด้วยทำให้การขับขี่แม้ว่าจะเป็นโค้งที่แบบตัว S นะครับก็ถือว่ายังเอาอยู่นะฮะและสุดท้ายนะครับเป็นเจ้า HR-V ซึ่งถือว่า HR-V ในรอบนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะฮะประหยัดพลังงานที่มากขึ้นการกินน้ำมันนะครับเขาใช้รูปแบบการเผาผลาญน้ำมันแบบใหม่ จึงทำให้ efficiency ดีขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่โดยรวมคือชื่นชอบในเรื่องของการเข้าโค้ง ตัวนี้ที่มาพร้อมการขับขี่แบบ all wheel drive นะฮะทำให้จิกโค้งได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าถามเลยว่าในวันนี้ตื่นเต้นกับคันไหนมากที่สุด ผมต้องยอมรับว่าตื่นเต้นกับเจ้า Civic Next Generation นะ แม้ว่าเขาจะบอกว่าตัวนี้คืออาจจะเอาพัฒนาไปเป็นในรุ่นอื่นๆนะครับ อาจจะพูดถึงของ Accord ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า Hybrid Next Generation เนี่ยแพลตฟอร์มที่เขาพัฒนามาทั้งเครื่องยนต์เชสซี แล้วก็พวกระบบช่วงล่างใหม่ตัวนี้นะฮะชอบเรื่องของเสียงที่มีให้ด้วย การใช้ตัวมอเตอร์มาช่วย regenerate brake ด้วยทำให้เวลาที่เราเข้าโค้งอ่ะมีการ down เกียร์ลงมานะครับก็คือลดเกียร์ลงมา แล้วทำให้เป็น feeling การขับ แม้ว่าจะเป็นรถยนต์ ไอ ซี อี ตัวนี้ Hybrid ตัวนี้นะฮะแต่ก็เอาความเป็นลักษณะของมอเตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้งานด้วยทำให้การขับขี่สนุกสนาน ผมชอบตอนที่เขาเข้าโค้งของ Civic มากที่สุดคือทำให้เอ้ยมันยังสามารถยัดไปได้อีกทำให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ แต่เนี่ยคือหนึ่งในคันที่ชอบมากที่สุดแล้วที่ได้ลองขับในรอบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของแพลตฟอร์มจากของทาง Honda ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ทั้งฝั่งของ Zero Series นะฮะจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด Honda Zero Alpha ที่จะเริ่มขายใน สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนตัว เอส ยู วี นะฮะ Zero เอส ยู วี อ่าอันนี้ยังยังไม่แน่ใจว่าจะมีการเปิดขายตอนไหนนะครับ แต่ความเป็นไปได้ที่จะเข้าบ้านเราก็คือ Honda Zero Alpha นั่นแหละ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ ถ้ามีโอกาสได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ Honda เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแล้วก็บอกเล่าให้ได้ฟังกันเรื่อยๆนะ อันนี้ถือว่ามันเป็นการมาเรียนรู้จากทางฝั่งของ Honda ก็จะเห็นอันนึงที่ผมชื่นชอบคือเขาพัฒนาแพลตฟอร์มที่เรียกว่า เอส ดี วี นะครับ Software Defined Vehicle อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ารถยนต์แบรนด์อย่างพวกรถไฟฟ้าที่พวกเรารู้จักกันนะฮะที่เข้าไทยแล้วก็แน่นอน Tesla นะเขาก็ใช้ซอฟต์แวร์นำเหมือนกันในการดีไซน์ ฝั่งของจีนก็หลาย ๆ แบรนด์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นของ XPeng ก็ตาม ฝั่งของฉางอันก็เริ่มมาแล้วนะครับ เอส ดี เอ นะฮะ Software Defined Architecture มีให้เหมือนกัน พวกของในเครือ Geely เอส อี เอ มีให้ พวกของ ไอ เอ็ม Motor พวกนี้ก็มีมาให้ อันนี้ก็ได้เห็นนะฮะว่าดีแล้วแหละที่คิดว่าเรื่องของการออกแบบเอาซอฟต์แวร์นำเพื่อที่จะทำฮาร์ดแวร์ตามเนี่ยแล้วก็ใส่ โอ เอส เข้าไปนะครับซึ่งก็จะใช้ของ Ashimo โอ เอส มาควบคุมตัวรถด้วยนะฮะระบบช่วยขับขี่ ซึ่งเขาก็มองเหมือนกันว่าเขาก็จะทำพวก Full Self อ่าเป็นระบบช่วยขับขี่ที่เป็นอาจจะเป็นแบบพวก เอ ดัส ขั้น Advanced Full Self Driving ไปถึงไหมอันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เราจะได้เห็นระบบช่วยขับขี่ เอ ดัส ที่มีความฉลาดมากยิ่งขึ้นจากทาง Honda นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการมาอัปเดตฐานข้อมูลจากทาง Honda ให้ได้ฟังกันก็มาบอกเล่าให้แฟนๆชาวไทยที่เป็นผู้ใช้งานของ Honda อยู่นะครับก็ได้ดูว่าณปัจจุบันตอนนี้ Honda ทำถึงไหนแล้วก็รอติดตามกันอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่ายังตกหล่นอะไรเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือคุณจะไปดูในเพจของพวกเราได้ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ อี วี ดอท ไอโฟน มด ดอท เน็ต นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้หรือว่าที่เพจ iMoD Drive ผมมีการลงข้อมูลที่เป็นพวกชุดภาพพวกภาพนิ่งพวกข้อมูลสัมภาษณ์ของผู้บริหารของทีมผู้บริหารของ Honda ก็เอาลงไว้ที่นั่นก็ไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนจากประเทศญี่ปุ่นครับสวัสดีครับ